รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปุ้มนะคะก็จัดล้อแม็กขอบ ยี่สิบ พร้อมยางออฟโรดนะคะ Monster เอ ที หนึ่ง ค่ะ และ
Okay.
สวัสดีค่ะเซปุ้มค่ะ วันวนัทแพงดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่มิตซูเอเบิลปทุมธานีค่ะ มาจากเพจมิตซูบิชิปทุมธานี ขายดีที่สุดค่ะ แล้ววันนี้ค่ะปุ้มขอแนะนำนะคะ รุ่นไททันพิเศษคันนี้นะคะ รุ่น หกสิบ ปี Passion Red Limited Edition ค่ะ แล้วมาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้นะคะ ปุ้มแต่งอะไรให้กับเจ้าคันนี้กันบ้างค่ะ
Okay.
ค่ะเรามากันที่ตัวฝากระโปรงหน้านะคะแล้วก็จะมีใส่ตัวอักษรนะคะ ก็คือไททันสปอร์ตนะคะ สีดำนะคะ ถัดลงมาค่ะก็เป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็ wrap สีดำเช่นเดียวกันค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ ก็ยังคงที่สีดำอยู่นะคะ ก็ใส่เป็นตัวครอบไฟสีดำรวมไปถึงกระจังหน้าตัว C ของเรานะคะ และครอบไฟตัดหมอกสีดำเงานะคะ สวยงามมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ ชุดแต่งไรเดอร์นี้นะคะ แล้วมาในส่วนด้านข้างนะคะ ปุ้มนะคะ ก็จัดล้อแม็กขอบ ยี่สิบ พร้อมยางออฟโรดนะคะ Monster เอ ที หนึ่ง ค่ะ และยังไม่หมดนะคะ ก็มีในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ก็เป็นดำด้านนะคะ แล้วก็มาด้านข้างก็จะมีตัว หกสิบ ปีของรุ่นพิเศษ Passion Red คันนี้ด้วยนะคะ
Okay.
รับกับตัวกระจกมองข้างนะคะ ครอบสีดำเงา ยังไม่หมดนะคะ มาในส่วนด้านข้างกันบ้าง ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ลายโคนนะคะ และด้านข้างประตูก็เป็นเบ้ามือจับของลายไททันนะคะ สีดำเงา มาข้างหลังกันบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของโลบาเหล็กนะคะ ราวหลังคา
Okay.
คิ้วกันสาด และในส่วนของบันไดข้างนะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์สีดำเช่นเดียวกันนะคะ ปุ้มก็ wrap สีดำนะคะ ทั้งหัวแล้วก็ท้ายเลยนะคะ เป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าด้วย รุ่นพิเศษคันนี้นะคะ รุ่น หกสิบ ปีก็จะมีในส่วนของ scuff plate รุ่น Mitsubishi Motor in Thailand ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับรุ่น Passion Red คันนี้ค่ะ ค่ะและด้านในส่วนของไฟท้ายนะคะ เราก็ใส่ตัวครอบ สีดำเงาให้กับลูกค้าด้วยมาพร้อมกับตัว ครอบกันชนท้ายนะคะ สีดำเงา ก็ยังคงคอนเซปต์สีดำอยู่นะคะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นในส่วนของเปิด ด้านท้ายนะคะ กระบะด้านท้ายก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์สีดำเงาเพิ่มความสวยงามให้ตัดกับตัวสีแดงด้วยนะคะ และในส่วนด้านบนนะคะปุ้มก็ยังคงติดในส่วนของราวหลังคาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะและในรุ่นพิเศษคันนี้นะคะของ Mitsubishi ของเรานะคะ ก็ยังมีในส่วนของตัว Wireless Charger นะคะ ที่มีมากับตัวรถของเราเลยนะคะ มาจากโรงงานเลย อำนวยความสะดวกลูกค้านะคะ และทั้งหมดนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจโปรโมชั่นอย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เพจ Mitsubishi ปทุมธานีขายดีที่สุดนะคะ แล้วติดต่อเข้ามากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ